สจวตโดน nerf damage วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง damage ของตัวละครใหม่นะคะ นั่นก็คือสจวตอย่างแรกเลยนะคะ skill ที่ 1 นะคะ โดน nerf damage ลงนะคะ จากความเสียหาย 365 ถึง 915 บวก 1.8 AD นะคะ ปรับใหม่เป็น 480 ถึง 780 บวก 1.2 AD ก็เรียกได้ว่า nerf ลงทั้ง damage หลักแล้วก็ AD ที่บวกเข้ามา ก็เรียกได้ว่าตัวของสจวตเองนะคะ skill 1ก็จะเบาลงเป็นอย่างมาก มาดูกันที่ skill ที่ 3 ก็เบาลงเช่นเดียวกันค่ะ จากความเสียหาย 530 715 900 บวก 2.4 AD โดนปรับให้เบาลงเหลือ 425 560 695 บวก 1.8 AD ก็เรียกได้ว่าเบาลงเยอะเป็นอย่างมากเลยนะ แต่ทว่า GM ก็ยังใจดีอยู่ค่ะ buff ความสามารถนะคะของ skill ที่ 3 หลังจากใช้ skill จะเพิ่มความเร็วโจมตีจาก 50 75 100%ปรับใหม่เป็น 100 125 150%ก็พูดง่ายๆว่าเดอะโจ๊กเกอร์ของเรานะคะ patch ใหม่มันจะเป็นการเปลี่ยนเดอะโจ๊กเกอร์จากสาย burst damage อาจจะเป็นสายซอยแล้วก็ใช้ skill บ่อยขึ้น ก็ถือว่าเป็น carry ที่เข้ามาใหม่มาแทนที่เดอะโจ๊กเกอร์นะคะ ก็น่าจับตามองเลยเป็นอย่างว่า แล้วทุกคนชอบการปรับครั้งนี้กันบ้างหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ